ว
พร้อมไหมคะ
พี่สุพจน์
โอ้
สวัสดีค่ะ
พร้อมหรือยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเป็นที่ขึ้นมาแล้ว
โทษทีนะครับวันนี้หน้าตาดำหน่อยตากแดดมา
โอ้คงแบบว่าลุยกับการเปิดสาขาใช่ไหมคะพี่
โอ้ยรอแล้วพี่
อืมครับ
บางบัวทองเป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีขึ้นมากครับ
บางบัวทอง
feedback ดีมากครับเมื่อไรจะไปให้พี่เลี้ยง
ตีน้อย
อาหารที่นั่นบ้าง
ได้เลยพี่โอ้ยงบออกมาผมเห็นผมก็ดี้ใจไปกับพี่อ่ะ
โอ จริงงบมานี่คุณตั้มอย่างเร็วเลยนะโฉบพี่มาโฟนอินเลยอ่ะแบบงบ
ไม่กระซิบกันเลยนะคุณอันเนาะ
600%โตมาได้ยังไงคะเนี่ยอยากจะคุยอะไรก่อนไหม
เท้าความไหมเท้าความก่อนไหมว่ามันโตมาได้อย่างไร
เออ600%เนี่ย Q3 เนี่ย
ก่อนที่จะมีแผนใช่
อันนี้เริ่มเลยเหรอหรือว่า
เริ่มเลยเริ่มแล้ว
เริ่มเลยพี่เราไม่พูดพร่ำทำเพลง
ครับ ว่าไงเอ่ย ครับ
เอาเท้าความหน่อยผลงาน 9 เดือนเนี่ย9
ครับ
เดือนแล้ว Q3 นะคุณอัน
ครับ
ทั้ง Q3 และ9เดือนเนี่ยที่
ที่โต
ครับครับครับ
เติบโตมาเนี่ยโอ้โหอย่างแรงเลยนะคะ
มาร้อนแรงเนี่ย
Q3 เนี่ยกำไร129ล้านโต 617% น่ะ
ครับ
จากปีก่อนเนี่ย18ล้านเองอะค่ะพี่
ครับ
ยังไงเนี่ยพี่
คือ คือถ้าทุกคนติดตาม พัฒนาการของ JAS Asset ก็จะเห็นนะครับว่า ต้องบอกว่าช่วง 2-3 ปีนี้นะรวมไปถึงปีหน้าด้วยเนี่ยเราลงทุนต่อเนื่องเยอะมาก นะครับ
อืม
เรามีแผนขยายสาขาแล้วก็ขยายกลุ่มธุรกิจเนี่ย ชัดเจนชัดเจนมากๆนะฮะทั้งซีเนล่าเองทั้งตัวห้างสรรพสินค้าเองซึ่ง เมื่อไตรมาส 3เนี่ยเราเปิดสาขาที่6ของเรานะครับก็คือ JAS Green Village สาขาบางบัวทองไป นะครับซึ่งก็ต้องขอบคุณ partner ทุกคนมากๆนะครับซึ่งช่วยกันจน ผ่านมันมาได้นะครับตลอดเวลาการพัฒนามันมาเกือบ2ปีสำหรับโครงการนั้น นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณชุมชน วัดลาดประดุกมากเลยที่ให้รับการตอบรับดีมาก นะครับซึ่งเราก็ให้ commitment กับชุมชนแหละว่าเราจะ เป็น property ที่จะไปทำให้ชุมชนเขามี คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีมูลค่าเพิ่มของตัว ชุมชนนั้นให้มากขึ้นอันนี้คือภารกิจที่เราอยากทำ นะครับซึ่งมันก็สะท้อนออกไปในเรื่องของ performance ตัวงบบริษัทในไตรมาส 3นะครับซึ่งก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้
อืม
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ ภารกิจต่อเนื่องที่เราต้องทำต่อไปก็คือในทุกๆไตรมาสในทุกๆปีนะครับเราอยากเห็น JAS Asset เป็นองค์กรที่ มีกำไรยั่งยืนนะครับมีการเติบโตแบบต่อเนื่องนะฮะอันนี้ก็เลยมันก็ต้องแลกมาด้วย โปรเจกต์โครงการนะครับแล้วก็การทำงานขยายทีมอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่
อืม แย้มแล้วกันเนาะบางบัวทองนี่มันรับรู้ใน Q3 หรือยัง
คือบางบัวทองเนี่ยเราเริ่มรับรู้ตั้งแต่ ไตรมาส 3นะครับก็ยิงยาวไปอีก30ปี สำหรับตัวบางบัวทองนะครับก็ต้องถือว่าเป็น
อืม
asset หนึ่งที่ก็จะสร้าง passive income ให้กับตัว JAS Asset ไปอีกชิ้นหนึ่งนะครับต้องบอกอีกชิ้นหนึ่งคือด้วยรูปแบบของ JAS Asset เราก็ พอร์ตใหญ่ของเราตอนนี้มากกว่า 60% จะเป็นโครงสร้างรายได้ที่เกิดจากการ ต้องบอกว่าเกือบ ถ้ารวม IT Junction ด้วยนะมันเป็นรูปแบบธุรกิจคล้ายกันนะครับคือบริหารพื้นที่เช่าสร้างห้างให้เช่าเนี่ยก็ต้องมากกว่า
ครับ
80% ละ นะครับซึ่งเป็นเรื่องของรูปแบบของเก็บกินระยะยาวนะครับเป็น passive
อืม
ซึ่ง
ก็เป็น refilling แหละเป็นค่าเช่าอ่ะใช่ไหมพี่
ช่วงแรก ใช่ ครับแต่มันก็ต้องแลกนะก็ต้องแลกอย่างที่เห็นว่าช่วงแรกมันก็ต้องกินทุนกินเสบียง กินสภาพกำลัง โอ้ยหนักหนาสาหัสครับซึ่งเข้าใจว่าผู้ถือหุ้นหลายๆคนก็เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นบุคลิกของบริษัทแต่ผมเชื่อว่า
อืม
ในระยะยาวพวกนี้เรามันจะให้ผลออกดอกออกผลให้เราได้แบบยั่งยืนครับ
คูปอนสาขาเนี้ยเข้ามา Q3 ตั้งแต่เดือนไหนนะพี่ เอ้ยไม่พี่โทษทีบางบัวทองอ่ะเข้ามาใน
บางบัวทองเราเพิ่งเปิดไปช่วงปลายกันยายนครับเราเปิดปลายกันยายน
กันยาก็คือกันยาตุลาพฤศจิกาประมาณ2 เดือนกว่าก็เกือบ3 เดือนนั่นแหละ
ครับครับครับ
แต่ Q4 น่าจะเต็มเต็มถูกไหมพี่
อ๋อ Q4 นี้รับ ถือว่าต้องถือว่าเป็นเริ่มต้น รับแบบจริงจังในแง่ของแคชนะครับ
ครับ
แต่ว่าร้านค้าก็ทยอยเปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทยอยเปิดเพิ่ม
กี่เปอร์เซ็นต์นะตอนนี้พื้นที่ให้เช่าที่
ตอนนี้พื้นที่ให้เช่าที่เราปิดการขายไปได้ณวันนี้เลยนะครับประมาณ
ครับ
95% 96% แล้ว
โอ้โหถือว่าเร็วนะเนี่ยพี่แค่2 เดือนกว่า
นะครับ ก็ยังเหลือพื้นที่ขายอีกบางส่วน ก็สำหรับ tenant หรือร้านค้าใครที่มอง location นั้นก็ถือโอกาสขายของตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่า ก็เชิญชวนนะไม่มาอยู่ด้วยกัน
แอบไปดูในเพจ
ครับ
บางบัวทองของพี่อ่ะเห็นมีเบอร์เซลล์ติดต่อเนี่ยติดต่อได้ง่ายมากนะทุนนะถ้าใครเข้าไปดูนะครับเพจของ
ครับ ก็ถ้าไม่
ตัว
ถ้าเซลล์ยังไม่ทำงานพี่จะให้เบอร์พี่เองไปแล้วในเพจเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่
วันนั้นที่เราไปเนาะยังไปถ่ายรายการพี่เนาะเรายัง
ครับ
อ่าอ่า
คิดว่าสาขาเนี่ยอู้จะทันไหมแต่สุดท้ายพี่ก็ทันเนาะยินดีกับพี่ด้วยนะ
ครับครับขอบคุณมากวันนั้นมาเยี่ยมกันมายังมาเป็นฝุ่นอยู่เลยวันนี้
เออ
ก็ที่บอกว่าตอนนี้เปิดแล้วช่วยมาอีกรอบนึงหน่อยอย่างน้อยมา enjoy ด้วยกัน
ดีเลยเดี๋ยวเราไปดู
สาขาสุกี้ตี๋น้อยนั่นใหญ่ที่สุดไหมคะพี่มันน่าจะเป็นกิมมิคดึงคนนะ
คือจริง
เอาใช่ใช่
ไม่ถึงกับใหญ่ที่สุดแต่ไซส์ของเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้ครับ
อืม
650ตารางเมตร700ตารางเมตรซึ่งถือว่าเป็น ไซส์ใหญ่สำหรับหนึ่งธุรกิจนะต้องถือว่าเป็น
ค่ะ
anchor ครับก็
พี่
ครับ
Q3 เนี่ยสร้างการเติบโตที่ดีแล้วแต่ปี Q4 ปีที่แล้วอ่ะมันเยอะเหมือนกันนะ Q4 ปีนี้มันท้าทายไหมพี่จะทำเติบโตได้รักษาพี่จะ
อ๋อใช่ การโกรธ
ตัวบางบัวทองเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าชูดให้ยังรักษาการเติบโตต่อเนื่องจาก Q3 ได้ไหมในแง่เทียบของ year on year
คือเป็นความท้าทาย จริงๆเราท้าทายทุก Q นะครับเพราะ Q3 เนี่ยต้องถือว่า hit record ในภาพของผลกำไรต่อไตรมาสเราไม่เคย
ถูก
อืม
ทำได้สูงเท่านี้อันนี้คือเป็นรอบกำไรต่อไตรมาสที่สูงที่สุด นะครับแต่
ค่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่าแต่ละช่วงของแจ๊สแต่ละ Q แต่ละ quarter มันอาจจะยังมีความสวิงอยู่บ้างนะครับเนื่องจากว่าเรามีการลงทุนและมีการเปิดในแต่ละช่วงที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่อย่างที่บอกเราไม่เคยถอดใจฮะไตรมาส
อืม
4นี้เราก็ challenge ตัวเองกันมากนะครับเราก็ อย่างที่บอกว่าเรามองภาพกำไรทั้งปี
ค่ะ
ที่เราอยากเห็น growth เมื่อเทียบจากปีที่แล้ว นะครับ
อืม
ไตรมาส 1ไตรมาส 2เราทำกันไปได้น้อยเราเก็บ profit สะสมไว้ได้น้อยได้5ล้านเองถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ เราก็มาชูไตรมาส
ค่ะ อืม
3นะ ภารกิจรายใหญ่ของเราก็จะอยู่ที่ไตรมาส 4นะครับซึ่งเราก็มองว่าไตรมาส 4เป็นช่วง high season ของ community mall อย่างเรา นะครับ
อื
ค่ะ
ม
ว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเราเป็น mall เปิด นะครับ mall เปิดเนี่ยเราปีนี้ฝนเยอะมาก
อ๋อ
นะครับปีนี้ฝนก็ท่านก็ชอบตกสัก
จริง
5 โมงเย็น 6 โมงเย็นซะด้วยนะ
เวลาคนมากินข้าวเลยเนอะ
ก็ ใช่ใช่ก็เรามองว่าไตรมาส
โอ้
4ก็เป็นไตรมาสที่ challenge ตัวเองแน่นอนแต่2มันก็มีเป็นช่วงที่พีคที่สุดของเราที่เราจะกอบโกย
ค่ะ อืม
revenue นะครับ run profit ช่วงนี้ก็เป็นความท้าทายแต่เราไม่ถอดใจอยู่แล้วครับยังไงก็ฝากติดตามนะครับ
ค่ะ
ก็คือส่วนหนึ่งอ่ะก็คือตัวสาขาบางบัวทองอ่ะน่าจะทำให้มัน drive ได้ถูกป่ะเพราะว่าเรามีการเปิดสาขาเพิ่ม
ครับ ครับ ครับครับ
มีตัวไหนเพิ่มอีกไหมที่จะดันผลงานให้มันยังโตต่อเนื่อง
คือเชื่อว่าด้ วยหลังจากเปิดบางบัวทองแล้วเนี่ยทำให้เรามีพอร์ต asset ของเราเนี่ย หลายๆโครงการรวมกันเนี่ย6 7โครงการนะครับตัวนี้แหละ
อ่า
จะมาช่วยดัน performance ไตรมาส 4 ทุกตัว
ครับ
นะครับดันไตรมาส
อืม
4ทุกตัว นะครับ
อ่าปัจจุบันเราบริหารพื้นที่ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตามเป้าหรือยัง
ก็ปีนี้ก็เราจบบางบัวทองไปแล้วน่าจะขึ้นมา 70,000 ประมาณ 75,000 แล้ว ประมาณนั้นครับ
75,000นะครับ
ซึ่ง
ตารางวาใช่
ก็อยู่ ต่อตารางเมตรครับ
ตาราง
75,000 ตาราง
ตารางเมตรนะพี่
อืม
75,000 ตารางเมตร
เป้าเนี่ย 100,000
ซึ่งปีหน้าที่เรามองว่าปีหน้าเราจะทะลุ
ถูกป่ะ
100,000 เนี่ยเราทำได้แน่นอนอยู่แล้วบนโปรเจกต์ pipeline ที่เรามีในมือ นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ปีหน้าเราได้เห็น 100,000 110,000 แน่นอน นะครับ
อืม
พี่แล้วเห็นพี่เงินลงทุนเงินกู้700 ล้านพี่เตรียมไปทำอะไรเนี่ยระยะสั้นจากเจมาร์ท700 ล้านเนี่ยต้องอดถามไม่ได้เลยนะระยะสั้นด้วย3 เดือนเอง
คือจริงๆ
เอาไปท
ถ้าเราเห็นนะครับว่าเราก็ต้องลงทุนต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา
ำค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของแหล่งทุนเอง อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะพึ่งต้องยอมรับว่าช่วงนี้ตลาดหุ้นกู้มัน ก็อาจจะมีความ เสียวๆกันอยู่
ไม่ work เนาะ
นะครับเราก็ อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องบริหารความเสี่ยงองค์กรเรานะครับนั่นก็คือการดีไซน์เรื่องแหล่งทุน
อืม
นะครับอย่างที่บอกว่ารูปแบบของเราคือสร้างเช่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในช่วงแรกอาจจะหนักหน่อย
อืม
นะครับแต่หลังจากนั้นมันก็จะเก็บกินระยะยาว
อืม
เพราะฉะนั้นการ
ค่ะ
เนาะ
พิจารณาเรื่องการหาแหล่งที่มาของเงินทุนในการพัฒนาโครงการเนี่ยเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมาก นะครับ
อืม
เราต้องมั่นใจว่าเราไม่พลาด นะครับ
ครับ
คือเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นกลไกหนึ่งเป็น mechanic หนึ่งที่เราหยิบมาใช้ครับแต่ในช่วงไหนที่
นะ
กลไกทางการเงินมันสอดรับอะไรเราก็หันไปใช้ตรงนั้นแหละครับเพื่อให้บริหารต้นทุนทางการเงินเราให้ได้ถูกที่สุด ครับ
คือต้องบอกว่าเจมีความได้เปรียบของก็คือตัวเครือผู้ถือหุ้นใหญ่นะกลุ่มของเจมาร์ทเนี่ยพร้อม support ว่างั้นเถอะนี่คือความได้เปรียบถึงแม้ว่าตลาดหุ้นกู้มันจะมีปัญหาของเราในต่างๆเราสามารถดึงเงินในเครือมาได้นี่คือจุดแข็งของเราเนาะพี่นะแล้วก็ถามนิดนึงว่าการที่พี่จะไป
ครับ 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 ครับ
1.1 แสนน่ะปีนี้ปีหน้าจะเปิดกี่สาขายังไงบ้างพอจะ
ปีหน้านี่บน pipeline เรามีอยู่อีก3 location นะครับ
เออ
ที่เราจะเปิดนะครับจริงๆเรารามคำแหงเรา plan จะเปิดไตรมาส 4 ปีนี้นะครับแต่เรามีขยับ
ครับ
plan การเปิดออกไปเป็นช่วงไตรมาส 2 ปีหน้า
อ๋ออยากเป็น
นะครับ
Q2 ปีหน้า
นะเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยเราจะมีเปิดรามคำแหงนะครับ
ครับ
ไตรมาส 2ประเวศสุวรรณภูมิน่าจะได้เปิดช่วงไตรมาส 3หรือว่าถ้าเร่งได้ก็อาจจะเปิดช่วงไตรมาส 2ช่วงเดียวกันอันนี้เดี๋ยวขอดู
ประเวศสุวรรณภูมินี่อย่างละสาขาใช่ไหมพี่ประเวศหนึ่งสุวรรณภูมิ
ใช่ครับเขาเรียกประเวศสาขาเดียวกันฮะเราเรียกว่าวงแหวน
เอาสาขาเดียวกัน
สุวรรณภูมิประเวศนะ
ประเวศสุวรรณภูมิ
ตัวนั้นก็เป็น Just Green Village Mall นะครับก็
อ่า
ขนาดใหญ่20ไร่แล้วก็ไตรมาส
ครับ
4เราจะเปิดที่ขอนแก่น
โอ้
ครับ
อ๋อ Q4 ปีนี้ใช่ไหมครับ
ปีหน้า
Q4 ปีหน้าฮะจะเปิดขอนแก่น
ปีหน้าขอนแก่น
เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ย pipeline มันมี3 location ที่เราจะเปิด
โอ้ ปีหน้าเป็นปีแรกที่เราลุกต่างจังหวัด
จริงๆเรารุกต่างจังหวัดชลบุรีมาช่วงโควิดสะบักสะบอมช่วงโควิดกันมารอบหนึ่ง
อ๋อ
นะครับที่แจ๊สวิลเลจอมตะชลบุรีนะฮะ
อ๋ออมตะเออใช่ใช่อมตะชลบุรี
อันนั้นต้องถือว่าเป็นต่างจังหวัดที่แรกที่เราไป
อ่าอ่าแล้วก็อันนี้เป็นที่ที่สองที่เราจะขยับไปตามหัวเมืองใหญ่
นะครับ และที่ก็คือถือว่าเป็นขอนแก่นนะครับเราจะบุก ภาคอีสานกันนิดหนึ่งครับตอนนี้ ครับ
เมื่อกี้คุณอันบอกว่า20พี่บอกว่า20ไร่ที่สุวรรณภูมิประเวศนี่คือใหญ่ที่สุดหรือเปล่าเนี่ยพี่
ที่เคยเปิดมา
ไม่ ใหญ่ที่สุดคือคูบอนเราพัฒนาต้อง40ไร่เนี่ย
อ๋อแต่แค่ว่าเราเปิดเฟสแรกไปแล้วถูกป่ะ
ครับครับ
มันยังเหลืออีกเฟสหนึ่งถูกไหมพี่
ของที่ไหนครับ
ของคูบอน อ๋อเราเปิดครบแล้วนี่
คูบอนนี่จริงๆ ครบแล้วฮะคูบอนเปิดครบเต็มเฟส
อ่าครบแล้ว อืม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 
ครบแล้ว ถ้ามองในเรื่องของพื้นที่ใหญ่สุดก็คูบอนแหละที่ดินใหญ่สุด
อืม
ครับครับ
อืม
แต่ว่าแต่ละแปลงแต่ละชุมชนมันก็จะมีเสน่ห์ที่ให้เราพัฒนาได้แตกต่างกัน
ตอนนี้ นะ
อย่างนี้
คูบอนน่าจะเป็นตัวที่ทำไม่ได้อันดับหนึ่งไหมพี่ตอนนี้
เรื่องของขนาดรายได้นะไซส์ขนาดรายได้ด้วยพื้นที่ขายจริงๆคูบอนกับจริงๆคูบอนกับบางบัวทองมีความใกล้เคียงกัน นะครับใกล้เคียงกันครับ
โอ้โห เอาง่ายๆแล้วกันนักลงทุนนะ
ครับ
บางบัวทองเพิ่งเปิดนะแล้วก็ขนาดก็ไซส์ใกล้เคียงกับคูบอนในแง่ของตัวรายได้นะก็ดูแล้วผลงาน Q4 ก็น่าจะดีตามนั้นแหละเนาะคุณจุ๋มเนาะ ใช่ไหมพี่
ครับผม ใช่ใช่ใช่เรายัง challenge ตัวเองกันอยู่ครับไม่ถอดใจไม่ถอดใจครับพี่
แล้วธุรกิจ health ป่ะคะพี่ health อะศิริตะไอ้นะคะใช่ไหมคะ
ซีเนล่าซีเนล่าซีเนีย
ซิเนล่าซิเนล่าของพี่
นะครับเป็นธุรกิจเป็นเกี่ยวกับดูแลผู้สูงอายุนะครับอย่างที่คนที่ติดตามเราก็จะเข้าสู่
ใช่
ธุรกิจสาย สุขภาพนะครับ
ครับ
Nursing Home นี่แหละที่เราดูนะครับซึ่ง ต้องบอกว่ามันเขาก็มีพัฒนาการของแบรนด์ซีเนล่าขึ้นเรื่อยๆเราเพิ่งเปิดกันไปเมื่อเมษาที่ผ่านมานะครับที่สาขาคูบอน
อืม
นะครับแล้วสาขาที่2เนี่ยเราจะเปิดกันช่วงกุมภามกรากุมภาปีหน้า
อืมอืมอืม
นะครับก็เป็นสาขาที่วัดลาดประดุกอยู่ติดกับศูนย์การค้าแจ๊สของเราเหมือนกัน นะครับ
อืม
อย่างที่บอกว่า Nursing Home สไตล์ของ Jazz Asset ในแบรนด์ Cinera เนี่ย เราเน้นอยู่ในกรุงเทพรอบๆกรุงเทพและปริมณฑล นะครับเพราะเรา
ค่ะ
อืม
ต้องการให้ลูกหลานเข้าไป เจอแบบ พ่อแม่ปู่ย่าตายายได้บ่อยๆนะครับหรือเป็นกลุ่มคนที่ retirement มาจากต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็ยังใช้ชีวิตในเมืองได้อย่างปกติ นะครับ ซึ่ง
อืม
พัฒนาการของแบรนด์นี้พัฒนาการของชีวิตเราเนี่ยต้องถือว่ามีพัฒนาการขึ้นเรื่อยๆเราสามารถดูแลผู้สูงอายุได้ตั้งแต่ active level นะครับ ซึ่งเข้ามาตั้งแต่เพิ่งเริ่มรู้สึกว่าอยากรักสุขภาพแล้วแต่ไม่อยากอยู่บ้านแล้วมาอยู่กับศูนย์ nursing home เราได้ นะครับ
อืม
เราดูแลได้ไปถึงติดเตียง ถึงระดับติดเตียงเลยนะครับหรือตอนนี้เรากำลัง
อืม
study ถึงการทำ ดูแลซึ่งถึงว่าศูนย์ดูแลผู้สูงอายุแบบระยะสุดท้าย นะครับซึ่งเราก็ได้
ค่ะ
partner โรงพยาบาลที่มีศักยภาพมาร่วมพัฒนา product ร่วมไปกับเรา นะครับ
อืม
ปีนี้ก็ยังไม่ได้ทำกำไรให้ JAS Asset นะครับเรามองว่าตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปเราก็วาง target challenge กันว่าเราจะเริ่ม book กำไรของ Cinera ตั้งแต่ปีหน้า นะครับแล้วเราก็อยากจะเห็นแบรนด์
อืม
Cinera เนี่ยเป็นแบรนด์ nursing home นะครับหรือว่าจับกลุ่มตลาดผู้สูงอายุที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับธงเราจะเอาแบรนด์ Cinera เข้าตลาดหลักทรัพย์แน่นอนนะค
อืม
รับซึ่งเราก็มองไว้ภายใน3ปีนี้นะครับซึ่งเราต้อง run profit เขาให้ผ่านเกณฑ์ นะครับแล้วก็หา business model ที่แข็งแรงนะครับหา partner เข้ามาเรื่อยๆ นะครับเพราะว่าจริงๆในตลาด aging ตลาด senior บ้านเราเพิ่งเริ่มต้น เราเพิ่งเริ่มต้น
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราถือเป็นผู้กล้าหาญแหละเราก็ชอบทำอะไรยากๆเหมือนกัน นะฮะแต่เราเชื่อว่าอันนี้มันก็จะเก็บเกี่ยว ผลตอบแทนในระยะยาวเราได้เหมือนกันในรูปแบบ
ซีเนล่ารายได้ปีแรกเท่าไหร่คะคือมีรายได้เท่าไหร่ถึงจะสร้างกำไรคะพี่สำหรับซีเนล่า
จริงๆเรามอง occ rate ของ Cinera ไว้เนี่ยต้องมี occ rate สักประมาณ 55-60% นี่เขาควรจะเริ่ม
อืม
run profit ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับตอนนี้ occ rate ของเรามองว่าภายในสิ้นปีนี้เราจะน่าจะมี
ค่ะ
occ rate ประมาณสัก 30%
อืม
นะครับ
อืม แสดงว่าปีหน้า
ปีหน้า คิดว่าเขากลับมาแล้วครับ
ค่ะ
มันเป็นธรรมชาติของธุรกิจเริ่มต้นธุรกิจใหม่อยู่แล้วฮะ นะซึ่งมันก็ต้องช่วงแรกก็กินทุนหน่อยกินทุนกินเสบียงสร้างการรับรู้ branding นะครับอันนี้มันยังอยู่ในช่วง
ค่ะ
stage นั้นอยู่ครับ
อืม
เรามีห้องให้บริการกี่ห้องอ่ะ
ที่สาขาคูบอนเนี่ยมี125เตียงนะครับสาขาคูบอนแล้วก็สาขาของวัดลาดประดุกมี79เตียง
อืม แล้วสาขา อืม
นะครับ
ตอนนี้30%ใช่ไหมพี่เอาคอมพิวเตอร์
30% สาขาของคูบอนนะครับเพราะว่าบางบัวทองวัดลาดประดุกเนี่ยยังไม่เปิด
ยังไม่เปิด
กุมภาปีหน้าครับ
ปีหน้าน่าจะเต็มไหมพี่
ปีหน้านี่เราโหแค่ขอสัก 60% นี่เราก็ยิ้มแล้วครับ ปีหน้า
อืม
60%นี่คือเรากำไรแล้วถูกปะ
เรากำไรแล้วฮะเลี้ยงตัวเองได้แน่นอน นะครับแต่ว่า เชื่อว่าถ้าเรา เริ่มเจอ ความชัดเจนนะครับ branding เริ่มแข็งแรงขึ้นเนี่ย อัตราการเข้าพักการจองห้องพักเนี่ย มันจะวิ่งเร็วขึ้น นะครับ
อืม
ช่วงแรกเป็นช่วงสร้างการเพราะว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ เหมือนเราเอากล่องดวงใจนะเอาพ่อเอาแม่มาฝากไว้กับเราเนี่ย
ครับ
ลูกหลานต้องมั่นใจจริงๆว่า
นะ
เรา service ได้ดีมันเป็นธุรกิจขาย service อะครับมันไม่ได้ขาย property นะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เวลา
อืม
เรียนรู้กับครอบครัวแต่ละครอบครัว นะแต่ถ้าเขาได้เข้ามาอยู่แล้วเขาประทับใจแล้วเขาก็จะอยู่กับเรายาวไปตลอดนะครับแล้วเขาก็จะบอกต่อ นะครับซึ่งส่วนหนึ่งเราได้ลูกค้าจากการบอกต่อเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนั่นมันสะท้อนว่า
ครับ
service เราดี นะครับ ก็จริงๆก็อยากเชิญชวนทุกคนแหละได้ลองมา visit จริงๆเข้ามา visit มาพูดมาคุยก็จะได้เห็น
นะ
ว่าพนักงาน
เดี๋ยวเราเชิญนักลงทุนของ
เดี๋ยวเชิญถูกต้อง
Mitihoon ไปเยี่ยมชมนะคะโครงการนะคะทั้งซีเนล่า
ดูได้เลยครับจริงๆเดี๋ยวต้องถือโอกาส
เนาะ
Open House พาทัวร์กันนิดนึงดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ดี
จะ
พี่บางบัวทองน่าจะได้ครบนะคะบางบัวทองครบไหมคะพี่เพราะสาขาใหม่ด้วยมีซีเนล่าด้วยใช่ไหมคะ
ได้เห็น ดีครับผมว่าอาจจะถือโอกาสมา visit ดูตัวทั้งซีเนล่าและตัวห้างสรรพสินค้าแล้วลองดูบริบทองค์รวมมันดูว่า ซีเนล่ากับคอมมอมันอยู่ด้วยกันแล้วความรู้สึกมันจะ
เป็นยังไงใช่ไหมคะอืม
อ่ะก่อนปิดท้ายขอให้พี่แย้มนิดนึง
ครับ
Q4 ที่บอกเป็นช่วง High Season อ่ะพี่ ตรงเนี้ย high season เนี่ยมันเป็น season อะไรของเรากลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนหรือยังไงพี่แย้มอีกนิดนึงได้ไหม
ย้ำหน่อยพี่
คือปกติ ในปกติทุกๆช่วงไตรมาส 4จะเป็นช่วงที่เรามี revenue สูงสุด ในรอบปีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงที่เราสามารถ ทำอีเวนต์ทำกิจกรรมอะไรได้เยอะดึงลูกค้าแล้วก็เป็นช่วงที่คน spend เงินมากที่สุดก็ช่วงนี้ นะครับและประกอบกับวันนี้ asset เรามีหลายสาขาเรามีหลาย location นะครับมันก็จะมีตัวที่มาเกลี่ยรายได้เราได้เยอะขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็รอบของการทำประเมินมูลค่าโครงการก็จะมาอยู่ในรอบของตัวไตรมาส 4ซึ่งก็1ปีก็ต้องทำ1ครั้งในทุกๆโครงการ นะบริบททั้งหมดเนี่ยองค์รวมทั้งหมดเนี่ยมันก็จะทำให้เชื่อว่าไตรมาส 4ก็จะเป็นอีกไตรมาสหนึ่งที่เราน่าจะทำผลงานออกมาได้ดี นะครับแล้วก็จะส่งผลไปให้ภาพทั้งปี นะครับยังยืนยันว่าเป็นไปตามเป้าที่เรา วางไว้เรายังไม่ได้ลดเป้าเลยครับ ครับผม
พี่ ถามไปนิดนึงแล้วกันการที่มีเปิดสาขาเพิ่มสินทรัพย์ที่เป็นที่ดินอะไรพวกนี้เพิ่ม
ครับ
value มันยังไงเนี่ยพี่มันจะโตด้วยมัน
ก็ value มันเพิ่มขึ้นแน่นอนครับจริงๆถ้าดูจากงบก็จะเห็นว่า
อืม
asset เพื่อการลงทุนของเราเยอะขึ้น นะครับ
อืม
ต้องบอกว่างานถนัดของเราคือการสร้างมูลค่าเพิ่ม ของมัน
อืม
สั่งเราเริ่มจากปั้นดินยังไม่มีโครงการผูกเหล็กเทปูนกันนะแล้วก็มาพัฒนาเป็นเขาเรียก
ตรงนี้
commercial project ได้นั่นคือส่วนที่เป็นมูลค่าเพิ่ม นะครับ
นะ
แล้วมันจะเชื่อว่ามูลค่าเพิ่มตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
หลายๆปัจจัยมันทำให้
พี่บอก
ค่าครองชีพเพิ่มขึ้นครับ
พี่บอกทุก พี่บอกทุกปีพี่
แล้ว
challenge ทุกปีผมเห็นงบปีที่แล้วเนี่ยมัน200กว่าล้านรายได้ประมาณระดับ500ปีนี้เนี่ย volume เนี่ย top line เนี่ยมันน่าจะปิดสักเท่าไหร่
คือจริงๆเรามอง target เวลาเราให้ target เนี่ยเราให้ target ในเรื่องของ profit กันนะครับเราให้ target เรื่อง profit กันเพราะฉะนั้นเนี่ย ทุกครั้งที่เราพูดหลายๆรอบตั้งแต่ ต้นปีมาแล้วนะวันนี้ก็ยังไม่ได้ลดเป้าครับว่า เราก็ยังอยากเห็นว่าการเติบโตของ profit ภาพทั้งปีเราเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า 25-30% อันนี้คือสิ่งที่เราให้กันไว้
อันนี้คือ net profit
นะครับซึ่งอันนี้มันเป็นเป้าที่เรา วางกันนั่นก็คือความ challenge อย่างที่พี่ตั้มบอกว่า
อืม
ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่ไม่เคยหยุดทำงานกันนะครับ
ครับ
ครับ
ปีหน้าน่าจะ challenge ในแง่ของทั้งรายได้และกำไรแบบ
ใช่ ใช่
new high ใช่ไหมพี่เพราะว่าโครงการเยอะมาก
ใช่ อย่างที่บอกว่าปีหน้าเนี่ยโครงการเยอะนะครับจริงๆวันนี้เราก็